มาต่อ อี พี สอง กันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแอบดูนะคะ นี่ค่ะ โอ้ เริ่มเดือดแล้วนะคะ กลิ่นหอมโชยมาเลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะปิดฝาไว้อีกสักแป๊บนึง แล้วเราก็จะมาดูค่ะ เพราะว่าเขาเริ่มสุกแล้วค่ะ แต่ว่าต้องรอให้น้ำแห้งกว่านี้นิดนึงนะคะ อ่า ปิดไว้ก่อนค่ะ ตอนนี้นึ่งปลาสมุนไพรของเราก็ครบเวลาแล้วนะคะ เราจะมาดูนะคะว่าเขาเป็นยังไงบ้าง อ่า นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาแอบดูปลากันนะคะ โอ้ กลิ่นหอมแบบอยากให้หอมทะลุจอเลยค่ะ กลิ่นสมุนไพรกลิ่นอะไรคือแบบหอมมากค่ะ นี่นะคะ ก็จะเป็นผักผักก็เริ่มเปื่อยแล้วค่ะ ตอนแรกจะดูเยอะใช่ไหมคะ พอเขาเปื่อยเขาก็จะยุบลงไป แต่ว่าน้ำยังเยอะนิดนึง เมื่อกี้ใส่น้ำเยอะไปหน่อย เนี่ยค่ะ เราก็มาดูปลา ปลาก็เริ่มสุกแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ หรือถ้าเผื่อใครชอบทานน้ำเยอะๆหน่อยก็สามารถปิดได้เลยนะคะ ปิดไฟแล้วก็ยกลงได้เลย แต่ว่าถ้าเผื่อใครชอบแบบน้ำแห้งๆนิดนึงก็ปล่อยไว้อีกสักพักนะคะ นี่ค่ะ แต่อย่าปล่อยไว้นานนะคะ อย่า อย่าให้หม้อไหม้นะ นี่ค่ะ ตอนนี้คือกลิ่นหอมสุดๆเลยค่ะ กลิ่นสมุนไพรขึ้นมาเลย แล้วเราชิมรสได้รสตามที่ต้องการแล้วค่ะ คืออร่อยเลย แต่ถ้าเผื่อท่านไหนชิมแล้วไม่ได้รสชาติตามที่ต้องการนะคะ สามารถเติมเครื่องปรุงลงไปตอนนี้ได้เลยนะคะ เพราะว่าเขายังมีน้ำ เขาก็ยังจะแบบสามารถเดือดแล้วก็ปรุงรสให้ทั่วนะคะ ก็คือสามารถปรุงตอนนี้ได้ แต่ถ้าเผื่อน้ำแห้งแล้วปรุงไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเครื่องปรุงจะไม่ทั่วถึงค่ะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะตักใส่จานหรือว่าใส่ถาดนะคะ ตัวนี้เราจะใส่ถาดเพราะว่าปลากระพงเขาตัวใหญ่ค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เราใส่ไปทั้งตัวเลย เราก็จะใส่ถาดค่ะ ไม่ต้องทำน้ำจิ้มนะคะ เพราะว่าเขาอร่อยอยู่แล้ว เดี๋ยวเรามาดูตอนที่ใส่ถาดเสร็จแล้วนะคะ ว่าเขาจะน่าทานขนาดไหนนะคะ ขอตัวไปหยิบถาดแป๊บนะคะตอนนี้ปลานึ่งสมุนไพรของเรานี่นะคะ ปลากระพงนึ่งสมุนไพรของเรา ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ตักใส่ถาดเรียบร้อยพร้อมกับผักค่ะ ผักเราก็จะเปื่อยพอดีเลยนะคะ เหมาะสำหรับคนแก่ค่ะ เพราะว่าที่บ้านคุณแม่ท่านจะทานแบบไม่เปื่อยไม่ได้ เพราะว่าไม่มีฟันเนาะ เราก็จะนึ่งผักให้แบบเปื่อย เขาจะได้เคี้ยวง่ายๆค่ะ นี่นะคะ อย่าลืมมาทำตามสูตรของครัวตามใจ by sira นะคะ รับรองอร่อยแซ่บนัว นี่ค่ะ เครื่องปรุงมีมีไม่ไม่มากค่ะ แต่ว่าเน้นเครื่องเคียงค่ะ พวกผัก จะใช้เป็นปลาช่อน ปลานิล ปลาทับทิม หรือปลาอะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่ตามที่เรามีค่ะ แต่วันนี้ครัวของเราจะใช้เป็นปลากระพงค่ะ วันนี้ครัวตามใจ by sira ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ สวัสดีค่ะ